สวัสดีครับต้าห์อู๋นะครับ
ออฟโรดนะครับผม
ก็จริงๆรู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมเอายัง
ยังไม่ได้ถาม
ตอบไปก่อนเผื่อเดาคำถาม
มางาน นี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เดาถูกด้วย หนึ่งส่วนนั้นก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มาพบแฟนคลับ มันดีใจทุกครั้งแหละไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์อะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็คือเราเหมือนได้มาร่วม
ครับ
celebrate ให้กับคนที่ได้รางวัลด้วย
ครับ
Best of Daily Beauty นะครับ 2023 by Daily News ครับ
ครับจริงๆก็ขอบคุณสำหรับโอกาสครับโอกาสที่ดีๆที่แบบทำให้พวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดได้มาเจอกับทุกคนในวันนี้จริงๆมันก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอกับแฟนคลับได้เจอกับเสียงของเขาเสียงหัวเราะเขาแล้วก็การที่เขามาถ่ายรูปเล่นมุกกับเราอย่างนี้ก็คือความสีสันชีวิตของพวกเราเหมือนกันก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับโอกาสดีๆตรงนี้ครับ
ค่ะงานเป็นงานเกี่ยวกับความสวยความงามเราดูแลสุขภาพร่างกายหน้าอะไรยังไงบ้าง
ครับก็ถ้าเป็นผมเองก็จะโฟกัสในเรื่องก็เราทำงานทุกวันเราก็จะโฟกัสในเรื่องของการออกกำลังกายทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองแข็งแรงนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องโฟกัสของการนอนการกินอะไรแบบนี้ครับก็จะให้แบบโฟกัสตรงนี้เยอะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เลยก็คือผมรู้สึกว่าผมอะจะไปโฟกัสเรื่องของหาความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้นแล้วเหมือนทำอะไรที่เราไม่เคยทำแล้วก็ทำอะไรที่มีความสุขให้เยอะๆขึ้นเราจะได้รู้สึกว่าเออเราไม่เครียดแล้วเราจะได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุข
ว่าแล้วอยู่กับพี่ยังมีความสุข
นี่
ก็จริงๆผมเน้นด้านในมาจากข้างในดีกว่า beauty from inside นะครับก็คือ
อื ม จริง
นั่งสมาธิครับไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่วันๆก็คือแบบสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยไม่จริงที่
สาบาน
ไม่จริงจริงๆมันมีปัจจัยภายนอกเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแบบคือเราต้องบอกว่าเราอยู่ในโลกที่ช่วงอย่างช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะมากมันต้องล้างหน้าให้สะอาด
ครับ
ถึงแม้ผมจะนอนไม่เพียงพอเนี่ยแต่ว่าผมดูแลหน้าตัวเองแบบเยอะมากจริงๆมันมีหลาย
อืม
step มากแต่ว่าจริงๆมันเป็นความลับ
เป็นความลับแล้วกัน
เป็นความลับนะครับมันไม่สามารถบอกได้
แต่ถ้าสินค้าเข้าปุ๊บมันจะไม่ใช่ความลับอีกต่อไป
บอกเลยถ้ามีสินค้าเข้ามาปุ๊บและ
มันจะไม่ใช่ความลับอีกต่อไปเราจะเปิดเผย
เราก็ hard sell เกิน แต่ว่าจริงๆก็คือหลักๆคือมันต้องดูแลตัวเองในทุกๆด้าน ตรงไหนที่มันคือการดูแลตัวเองแล้วมันดีต่อชีวิตอ่ะ
อ่า อืม
ก็คือทำหมดเลยครับ
ครับก็เสริมอีกสองอย่างก็คือดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็นอนให้เยอะๆครับ
ครับ
ใช่
อ่ะวันที่พี่อู๋ป่วย มันเป็นโรงพยาบาลเขาไปเยี่ยมเขาอ้อนยังไงบ้างคะ
หมายถึงว่า
ตอนที่ใช่ที่หนูไปเยี่ยมใช่
พี่อู๋อ้อนหรือว่าผมอ้อนนะ
หนูอ้อนหนูใครอ้อนวะ
อ๋อจริงๆเขาจะเป็นฝ่ายอ้อนมากกว่าครับ คือถ้าผมไปอ่ะผมไปให้กำลังใจเขาเขาพิมพ์มาหาผมว่าจะไม่มาเลยเหรอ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 เขาพิมพ์ส่งมาในไลน์หาผมแล้วผมก็บอกว่ารู้แล้วแป๊บนึงนะขอทำงานแป๊บนึงเดี๋ยวตามไปก็ไปหาเขา
เออ
แล้วพอไปหาเขาเสร็จปุ๊บเขาก็จะเป็น feel แบบว่าแบบขี้อ้อนอ่ะแบบอ้อนแบบโอ๊ย แบบพี่ป่วยอ่ะ
ผมก็ท
โรดบอกว่าโรดพี่ป่วยอ่ะพี่ป่วยอ่ะรู้สึกแบบเนี้ยพี่แบบค่าไตจะวายเลยนะแบบว้าวแบบ ดูตัวเองอ่อนแอมากแต่ว่าตอนนั้นคือแบบตัวเองแบบ รู้สึกแบบว่าดีแล้วตอนนั้นแบบว่าไม่ได้อาการหนักแล้ว เออเท้าเอวแล้ว
ำไม่รู้พูดไง
เขาแก้ตัวไม่ได้เพราะว่าถ้าเขาแก้ตัวเดี๋ยวผมแคปแน่ไอ แชทที่บอกว่าจะไม่มาเลยเหรอจะไม่มาเลยเหรอจะไม่มาเลยเหรอ เออ อ่ะเยี่ยมตอบไม่ถูกเห็นปะ
อ่ะเราช่วย
เออ
มันจะมีแฟนมีต่างประเทศนะคะยังไงก็ให้อ้อนแฟนแฟนคลับทั้งต่างประเทศทุกประเทศที่เราสามารถอ้อนได้อ้อนๆเลย
ครับ อืม ครับก็จริงๆอยากจะฝากแบบอันนี้ก็เป็น first time fan meet in Macau นะครับผมก็เป็นครั้งแรกของพวกเราที่จะได้ไปที่ต่างประเทศก็จริงๆอยากให้ทุกคนอ่ะไปแบบมีประสบการณ์ดีๆร่วมกันกับต้าห์อู๋ออฟโรดเพราะว่านี่ก็เป็นแฟนมีตครั้งแรกจริงๆก็อยากจะแบบว่าเป็น moment ครั้งแรกกับทุกคนมากๆเลยครับเพราะถ้าใครที่สะดวกไปได้ก็อยากให้ทุกคนไปเจอกันที่มาเก๊านะครับ
ครับ如果你们知道我们的电视剧，可以跟我们去澳门，因为我们的第一次 fan meet 活动在澳门。如果你们要看我们两个人，可以跟我们走买 buy ticket at the website in Love in Translate 在 X 里面，在 Thailand application 里面，如果你不知道，可以 Google 一下，好吧？可以跟我们走在澳门，我等等你呀，
อืม ครับผมก็ฝาก
懂吗？懂吗？
เออ yeah
啊！
可以跟你的澳门的粉丝说两句吗？就这次参加你们活动的澳门粉丝。
哦，澳门粉丝别忘参加我们的活动，好吧？啊！
ฝากผลงานฝากผลงานที่จะมีต่อไปทั้งซีรีส์แล้วก็ของตัวเองเลยค่ะ
ได้ครับก็ในตอนนี้นะครับก็ฝากผลงานเพลงของพวกเราทั้งคู่ก่อนนะเพลง
ครับผมก็เพลงของผมก็เป็นเพลงง่ายๆนะครับผมก็เพิ่งปล่อยออกไปได้ไม่นานนะครับผมยังไม่ถึงเดือนแล้วก็อาจจะมีเวอร์ชันอื่นๆตามมายังไงก็รอติดตามได้ที่ Love in Translation นะครับ
ครับแล้วก็เพลงเป็นไรไหมนะครับเดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่นเพิ่มเข้ามาอีกเดี๋ยวรอติดตามดูว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนนะครับกดติดตาม One Music เอาไว้เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับฝากติดตามต้าห์อู๋ออฟโรดด้วยมาดูกันว่า 2024 ปีหน้า
ครับ
พวกเราจะมีอะไรมานะครับจริงเดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะฮะ
ให้ไปลุยเนาะ จริง ใช่แล้วก็จริงๆก็ฝากผลงานที่ผ่านมาแล้วด้วยละกันนะครับผมก็ฝากใช่ฝากผลงานที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น
ทั้งหมดเลย ตั้งแต่เกิดเลย
Last Icon Last One แล้วก็มาเป็นผลงานซีรีส์
ใช่
Love in Translation นะครับผมก็สามารถไปดูซีรีส์ของพวกเราย้อนหลังได้ทาง True ID 1D แล้วก็ iQIYI นะครับ
ครับยังไงก็ฝากพวกเราสองคนต้าห์อู๋ออฟโรดด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
วิดีโอจ้ะ
เฮ้ยขอโทษครับพี่